สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมารีวิวรถบ้านนะคะที่อยู่มาได้ 1 เดือนแล้วนะคะ ซึ่งมาดูกันว่า มันจะเหมือนกับที่เราคิดไว้หรือเปล่าคะซื้อมาในราคา ตอนนั้นอยู่ที่1,400,000 บาทนะคะ ตอนนี้ไม่แน่ใจน่าจะขึ้นไปแล้วเพราะว่าค่าเงินมันเปลี่ยนใน ราคามือสองนะคะ ซึ่งถ้าเป็นราคามือหนึ่งก็จะคูณ 2 เข้าไป เดี๋ยวจะพาดูรอบๆนอกของบริเวณรถบ้านก่อนนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างตามมาค่ะสำหรับส่วนนี้นะคะคือมันเป็นตู้เก็บของให้นึกถึงสภาพเวลาเราขึ้นรถเมล์รถทัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีที่เก็บกระเป๋าต่างๆของเราลง
และส่วนต่อไปก็คือ
ผ้าใบนะคะที่สามารถกางออกมาได้
มาดูกันค่ะ อันนี้สามารถกางด้วยระบบข้างในนะคะ เราควบคุมจากข้างในรถ นี่ อันนี้คือบันไดทางขึ้นนะคะ พอตกกลางคืนปุ๊บมันจะเปิดไฟโดยอัตโนมัติ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ภายในรถบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาโชว์เป็นส่วนๆเลยว่าแต่ละส่วนมีโซนไหนบ้างนะคะ เรามาดูโซนแรกเลยค่ะ มานะคะ โซนแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือ โซนโต๊ะกินข้าวนะคะ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าว
สำหรับ4ที่นั่งนะคะ เพราะว่าโต๊ะกินข้าวเขาได้ทำการ built in นะคะ ให้สามารถขยายออกนะคะ แล้วก็ ทำเป็นโต๊ะ4ที่นั่งได้ค่ะ เขาก็จะมีไม้แบบนี้มาให้นะคะ
ว้าว
I have two more chairs that are in the bedroom under the bed, so we can have four people seated at the table.
ตรงนี้ก็จะมีโคมไฟเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ส่วนมาก โต๊ะตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะทำงานของเราเองโซนต่อไปที่อยู่ใกล้กันเลยนะคะ คือโซน island นะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าเกาะกลางของบ้านนะคะ ก็จะเป็นที่ล้างจานนะคะ นี่คือข้อเสียแรกเลยนะคะ ที่รถบ้านมีก็คือ เราต้องล้างจานกันเองนะคะ ถ้าเกิดเราอยู่ที่บ้านนะคะ เราก็จะมีเครื่องล้างจานใช่ไหม แต่ถ้าเกิดแบบรถบ้านนะคะ เขาก็จะไม่มีเครื่องล้างจานให้นะคะ เขาก็จะมีซิงค์มีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนบ้านแล้วเราก็ต้องล้างจานเองนะคะ โซนตรงนี้ก็จะเป็นที่เตรียมกับข้าวนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อเมริกามีเหมือนกันทุกที่เลยนะคะ ทุกก๊อกน้ำอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีระบบ น้ำร้อนและน้ำเย็นนะคะ เราสามารถปรับ อุณหภูมิได้นะคะ ถ้าเป็นของที่ประเทศไทยเรานะคะ ระบบปรับน้ำร้อนน้ำอุ่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีแค่ ที่เรา shower ใช่ไหมที่อาบน้ำอย่างเดียว แต่ของอเมริกานะคะ ทุกก๊อก เราจะสามารถปรับเป็นน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำร้อน ได้หมด ส่วนมากเวลาล้างจานก็จะล้างด้วยน้ำร้อนนะคะ มันจะได้สะอาดสะอาด ควันก็จะขึ้น นี่เลย มาดูโซนต่อไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนโซฟานะคะ อีลิกก็จะใช้ชีวิตตรงนี้เยอะเหมือนกันนะคะ เขาก็จะไว้ดูทีวีนอนดูทีวี
It chose you. I never asked.
Right my love? <laughs> ค่ะ ต่อไปนะคะ โซนจากถัดจากโซฟานะคะ ก็จะเป็นโซนโต๊ะทำงานของคุณอิลิก ซึ่งนะคะ แต่ก่อนไม่ได้เป็นที่ทำงานนะคะ เดี๋ยวจะ insert รูปให้นะคะ ว่าแต่ก่อนมันเป็นโต๊ะรับแขกปกตินี่แหละค่ะ แต่ว่าเราต้องการห้องทำงานด้วยนะคะ ก็เลยปรับตรงนั้นนะคะ ให้เป็นห้องทำงานของคุณอิลิก Good morning my love.
Good morning, my gorgeous.
Plan มานะคะก็จะเป็นทีวีนะคะขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีลำโพงมีอะไรทุกอย่าง และนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีที่ทำความร้อนนะคะ เวลาฤดูหนาวเราก็สามารถปรับอุณหภูมิได้ตรงนี้ด้วยนะคะต่อไปนะคะก็เป็นโซนประจำของเราเองนะคะ คือโซนครัวนะคะ โซนตรงนี้ก็จะมีครัวที่แบบขนาดเล็กนะคะ แต่ว่าเราว่ามันก็โอเคนะคะ ที่สำหรับการอยู่สองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเตา3เตาให้นะคะ แล้วเขาก็มีตู้อบนะคะ มีตู้อบไมโครเวฟให้ด้วยนะคะ ชอบมากเลยมันมีฟังก์ชันต่างๆ ที่อยู่ตรงนี้เยอะมากนะคะ แล้วก็มีที่เสียบปลั๊กไฟตรงนี้นะคะ เวลาเรามองไม่เห็นแล้วก็สามารถเปิดไฟคลิกแน่เปิดได้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ฝั่งนี้ก็มีคลิกแน่นะคะ มีระบบไฟตรงนี้นะคะ ถ้ามองไม่เห็น แล้วก็เครื่องดูดควันก็จะเปิดมันก็จะขึ้นเลย สามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ ระดับสูงระดับกลางแล้วเราก็ปิดนะคะโซนครัวยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ สิ่งที่มันมากับรถบ้านคันนี้ที่ชอบมากคือตู้เย็นขนาดใหญ่ อันนี้นะคะ สามารถที่จะทำน้ำแข็งได้นะคะ เรามาดูข้างในกันดีกว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ โซนแบ่งเป็นโซนๆนะคะ ฝั่งนี้ก็จะแช่ของกินของอะไรต่างๆนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเอาไว้แช่ช่องฟรีซนะคะ ของแข็งนะคะจะเป็นส่วนของ pantry นะคะ คือที่เก็บเครื่องปรุงต่างๆ ขนมอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ในตู้นี้นะคะ นี่นะคะ เยอะมากนะคะ ของกินเยอะมากนะคะ ก็จะมีไฟในนี้ด้วยนะคะ ชุบนะคะ เราอยากนะคะ ก็จะถูกเก็บอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ถัดจากตู้เสบียงนะคะ ก็จะเป็นตู้เก็บจานนะคะ เราก็จะไม่ได้มีจานอะไรเยอะแยะนะคะ อยู่กัน2คนก็มีแค่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เสบียงเล็กๆของคุณอีริกนะคะ ช็อกโกแลตต่างๆของเขา ส่วนตรงนี้นะคะ นอกจากที่จะเป็นที่เก็บจานแล้วนะคะ ก็ยังเป็นที่ควบคุมระบบไฟในรถบ้านนี้นะคะ ก็จะมีไฟที่ไหนบ้าง เดี๋ยวนะ จะเห็นไหม นี่นะคะ แบบนี้ถุงเก็บของไว้แช่ตู้เย็นนะคะ รักษา คุณภาพของอาหาร นี่ก็จะเป็น หม้อไหกระทะอะไรต่างๆ ก็โชว์ฟังก์ชันโซนต่างๆของห้องรวมไปแล้วนะคะ เรามาดูว่าสิ่งที่ได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ของรถบ้านเนี้ยก็คือตู้เก็บของ นะคะ มีตู้เยอะมากนะคะ ให้เราเก็บของจุกจิกจุกจิกนะคะ ใช่ไหมคะ 1 2 3 4 4 ตู้นะคะ เหมือนแบบตู้ซ่อนนะคะ แล้วก็บนทีวีก็มีอีก2ตู้นะคะ ข้างล่างอีก 2 ตู้นะคะ เห็นได้ว่าคือ เขาสร้างมาเนี่ย มันมีที่เก็บของต่างๆเนี่ยเยอะมากนะคะ ตรงนี้นะคะก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่า รถบ้านมันก็สะดวกแล้วก็ดีเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นโซนที่เราจะขึ้น บันไดนะคะว่า เราจะเจอกับห้องอะไรตามมาค่ะ แต่อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งจะมี ซิงค์ นะคะ มีซิงค์นะคะ มี ชักโครกนะคะ แล้วก็มีโซนสำหรับอาบน้ำขนาดใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะให้ close up ถึงทีละโซน ซิงค์นะคะ ตรงนี้อิลิกก็ได้ปรับนะคะ ตอนแรกมันจะขนาดแบบมันต่ำเนาะ แล้วเขาก็ แก้ไขให้มันสูงขึ้นนะคะ
Wow!
แล้วก็ ชักโครกนี้นะคะ ปกติเนี่ยจะไม่มีที่ฉีดก้นนะคะ อิลิกเขาก็หลังจากที่เขาไปไทยนะคะ ก็ติดใจที่ฉีดก้นนะคะ เขาก็ติดตั้งที่ฉีดก้นด้วยนะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะ มีพัดลมดูดอากาศออกไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตู้ ผ้าเช็ดตัวนะคะ ได้ที่นี่นะคะ
Sorry.
อันนี้นะคะก็คือมันก็ขนาดใหญ่เนาะ ผู้ชายอยู่ได้ก็คือแบบสบายๆเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีชั้นต่างๆนะคะสำหรับนั่งได้ด้วย Put your leg there เนอะ ขาดขาขาดเลย <laughs> Thank you presenter ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นตู้เหนือซิงค์นะคะ อ่างนะก็สามารถเก็บของได้ เก็บของได้เยอะเลยนะคะ มี3ชั้น มีทั้งหมด3ชั้นนะคะ ก็ยังมีที่ว่างเล็กน้อยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นของเราเอง <laughs> โซนสุดท้ายที่จะพาไปดูนะคะสำหรับรถบ้านวันนี้ก็คือโซนห้องนอนค่ะ ตามมาเลย ความพิเศษของห้องนอนนะคะ มันก็จะมีแอร์แยกมาอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้างๆเตียงนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ก็จะมี ปลั๊กนะคะสำหรับเสียบโทรศัพท์นะคะ ฝั่งเตียงนอนตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นฝั่งของเราเองนะคะ ก็จะมีสามารถมีชั้นวางของต่างๆได้นะคะ เขาก็จะมีไฟตรงหัวเตียงตรงนี้ให้ด้วยนะคะนี่นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ในห้องนอนของเรานะคะ ที่รถบ้านเขามีมาให้ก็คือจะมีทีวีนะคะสำหรับแขกเรานะคะ เราใช้ทีวีเครื่องที่เรามีอยู่ที่บ้านหลังเก่านะคะ ย้ายมาในห้องนี้นะคะ ก็เลยมีทีวี2ตัวนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าบางทีนะคะอีลิกดูซีรีส์ข้างนอก เราก็จะดูซีรีส์ข้างในห้องนอนนะคะ ก็จะแยกห้องกันนะคะ ก็ในส่วนของตู้นะคะ ก็จะมีตู้มาให้เยอะเหมือนเดิมเลยนะคะ มีตู้ข้างบน ตู้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ตู้ฝั่งนู้นตู้ข้างแล้วก็ตู้ข้างล่างให้อีกนะคะ ส่วนตรงข้างหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นทั้งกระจกแล้วก็ตู้เสื้อผ้าด้วยนะคะ โซนข้างในนี้คือเก็บของได้เยอะพอสมควร เพราะเขาก็จะแบ่งเป็นแบบมีลิ้นชัก มีชั้นวางต่างๆให้ แล้วก็มีที่แขวนให้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าของเราตรงนี้นะคะ
หลังจากที่ซื้อมานะคะ ก็เพิ่งรู้ว่ามันสามารถ กางออกหุบเข้าได้ด้วย โอ้ my god มาดูกันค่ะมันเป็นยังไง
ค่ะ ตอนนี้เราก็ หุบนะคะ พื้นที่รถบ้านนะคะ มาดูกัน นะคะ ภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เวลามันหุบเข้ามาเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะ วันนี้ฝนตกหนักมากนะคะ โอ้ น้ำแบบเจิ่งเลย See? On the left spot, right?
Yeah, here it comes, here it comes.
Oh my god.
Oh. Well, that's the portion is the key because that's the portion that changed.
ก็สรุปเลยนะกันนะคะ ก็คือหลังจากที่เราอยู่รถบ้านมา1เดือน ในความคิดส่วนตัวก็คือแบบว่ารู้สึกว่าก็โอเคนะคะ ก็มีบางจุดที่มันไม่สะดวกสบายเหมือนบ้านบ้างที่มันอาจจะไม่ได้กว้างเหมือนตอนอยู่ที่บ้าน ไม่ได้มีห้องเป็นแบบ private ส่วนตัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมีแค่1ห้องนอนนะคะ แล้วก็เป็นโซนกลาง
ที่เป็นโซนที่เราใช้ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาจะทำอะไรที่แบบอยากจะเซอร์ไพรส์อะไรหรือต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะลำบากนิดนึง แต่โดยรวมคือเรามองว่ามันโอเคเลย มันดีมากๆนะคะสำหรับราคาที่เราซื้อ แล้วก็สำหรับสิ่งที่เราได้รับนะคะ เราคิดว่ามันเหมาะสมแล้วก็
Maybe healthy. See if you have an actual clothesline.